สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาคั่วกาแฟ หลังจากที่ผมทำไอ้โมเดลเครื่องคั่วกาแฟไปแล้วก็จะมีเพื่อน บอกจะสั่งกาแฟมา ซึ่งผมก็ปฏิเสธไปเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี้ย ผมใช้เครื่องคั่วกาแฟที่เป็นตะแกรงแบบนี้ แล้วก็ ที่ปฏิเสธไปก็คือแค่คั่วกินเองก็ แทบไม่ทันละ คั่วครั้งหนึ่งได้อาทิตย์หนึ่งแล้วคั่วช้ามากมันได้ครั้งละ50 กรัมเอง วันนี้เดี๋ยวผมจะมาคั่วกาแฟและอธิบายวิธีทำที่ว่าผมทำอย่างไรไปด้วยโดยการใช้ตะแกรงตัวนี้ ถ้าใครอยากลองคั่วเองเนี่ย อาจจะดูคลิปวิดีโอผมหรือคลิปวิดีโออื่นก็ได้ครับ เนื่องจากผมก็ไปดูคลิปวิดีโอคนอื่นเข้ามาเหมือนกัน อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อันแรกเลยที่ผมใช้นี่สำคัญเลย ก็เป็นตะแกรงคั่ว นะครับ อีกอันหนึ่งก็เตาถ่าน เวลาผมคั่วจะดูที่สี เพราะว่าพอคั่วถึงระดับสีที่ต้องการแล้วเนี่ย บางทีมันจะมีเสียงแคลก มีควันมีกลิ่น นะเขาจะเน้นที่เสียงแคลกกัน ผมก็ ไม่ได้ที่เน้นแคลกอย่างเดียวเท่านั้น แคลกเนี่ยผมดูเป็นอันดับแรก อันที่อันดับที่2ผมดูเป็นสี พอสีได้ขึ้นมาเนี่ย ผมจะต้องรีบระบายความร้อนทันที ผมจะมีพัดลมตัวนี้ ตัวนี้เป็นพัดลมดูดอากาศ ผมใช้เวลาในการระบายความร้อนนี่ไม่ถึงนาที จากอุณหภูมิที่ร้อนมือจับไม่ได้เนี่ยจะเป็นอุณหภูมิปกติทันที ตัวนี้ถือว่าพัดลมแรงมาก อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็จะเป็น พัดลมตัวนี้ ผมใช้เติมอากาศเข้าไปในเตา บางครั้งเนี่ยถ่านมันไม่เหมือนแก๊ส แก๊สมันจะเร่ง ความร้อนได้ แต่พอเป็นเตาถ่านเนี่ย พอเตาถ่านมาเริ่มมันมอดมา พอผมจะเร่งความร้อนผมก็ต้องอาศัยพัดลมตัวนี้ เพราะฉะนั้นในครั้งแรกเนี่ยผมจะ ใส่ถ่านให้เยอะเข้าไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดถ่านเบาแล้ว ความร้อนมันจะไม่พอ เนื่องจากว่ากาแฟนี่ใช้ความร้อนสูงมาก อุปกรณ์ประกอบตัวอื่น ที่ผมใช้ก็จะมี เครื่องชั่งครับ เครื่องชั่งก็จะมาใส่ตัวกาแฟ กาแฟตัวนี้ผมใส่เป็นถังสุญญากาศไว้ เนื่องจากว่า เพื่อจะเก็บความชื้น ดูดความชื้นออกให้หมดเลย ช่วงที่เราเก็บ ตรงนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะคั่วเป็น dry process นะ ก็เป็น คั่วกลางเหมาะสำหรับ drip และที่ผมเลือก dry process เนื่องจากว่า รสชาติกลิ่นของตัว dry process เนี่ยผมมองว่า มันมีธรรมชาติมีความหวานของตัว ผลไม้ที่มันซึมเข้าไปในตัวเมล็ดกาแฟครับ ชัดเจนมาก ผมลองทานแล้วผมว่ามันอร่อยนะ ผมก็เลยเลือกตัวนี้มาทำเป็นกาแฟ drip เป็น dry process ตัวนี้ก็ผมจะมาชั่งนะครับ ในการชั่งของผมสำหรับตะแกรงตัวนี้ ผมจะชั่งที่ 65 กรัมคั่วออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณ 50 กรัมก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น นาฬิกาจับเวลา ผมมี2ตัวนะ นาฬิกาจับเวลาเนี่ยตัวแรกผมใช้สำหรับ ดูเวลารวมก็อยู่แถวๆประมาณ 10-12 นาที ส่วนนาฬิกาตัวที่2เนี่ย ผมเอาไว้จับช่วงเวลาแคร็กบางทีพอถึงช่วงเวลาแคร็กที่ผมต้องการแล้วเนี่ยและดูสีมันยังไม่ได้นะผมจะเริ่มจับเวลาโดยการประมาณการว่า สักกี่วิ แล้วค่าสีมันจะได้ที่ผมต้องการ เพราะว่าตะแกรงตัวเนี้ยพอเราคั่วไปเนี่ยสังเกตสีตะแกรงก็จะออกดำๆหน่อยถ้าเกิดพอมันดำมากผมต้องไปล้างทำความสะอาดอีกทีแต่มันก็มองสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ เลยจำเป็นต้องมีนาฬิกาตัวนี้นะครับทาตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมก็พอคั่วเสร็จแล้วก็ระบายความร้อนเสร็จก็เอามา ใส่เกลี่ยดูสีมันว่า มันทั่วถึงไหม ถ้าอันไหนสีมันไม่เรียบหรือว่าคั่วผิดพลาดเนี่ยผมก็จะไม่ได้ส่งให้ผมก็จะดูตรงนี้เป็นการตรวจสอบเบื้องต้น แล้วก็ ตรงนี้ เวลาผมเปิดฝาเวลามันร้อนมันจะร้อนมากนะครับเวลาคั่วผมก็ใช้ตัวนี้ในการเปิดเพื่อจะดูสีกาแฟ จะมาเริ่มคั่วกันเลยละกันเดี๋ยวผมขอก่อไฟก่อนนี่ผมเอาทิชชู่มาจุ่มก็เป็นน้ำมันพืชที่เราทำอาหารนะ ครับพอติดแล้วก็เอาถ่าน วางถ่านโปะเข้าไปครับ โอเคครับ พอใส่ถ่านไปแล้วก็เดี๋ยวผมรอให้ ถ่านมันคุนิดนะครับไม่งั้นเนี่ย ตัวควันเนี่ยมันจะเข้าไปผสมกับตัวกาแฟ ตอนนี้ไฟก็เริ่มจะได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาตวง กาแฟก่อนละกันตัวนี้เป็นสุญญากาศเวลาเราเปิดมาอากาศจะเข้าไปข้างในเราทำให้เราเปิดฝาได้นะครับถ้าเป็นสุญญากาศมันจะเปิดไม่ออก ผมจะตวงที่65 กรัมนะครับเนื่องจากว่าเคยคั่วที่ปริมาตร มากกว่านี้แล้ว ปัญหาก็คือ ตัว กาแฟมันจะคั่วแล้วมันสีเหมือนคั่วแล้ว ความร้อนมันไม่ทั่วถึงนะครับทำให้สีเม็ดกาแฟนี่ไม่ทั่วถึง เมื่อกี้ผมเซตตูดแล้วนะพอเปิดมาด้วยกัน เนี่ย54แล้ว โอเค 64.9 65 ประมาณนี้ครับไม่ต้องเป๊ะนัก เริ่มคั่วครับโดยการเอา กาแฟใส่ตะแกรง ปิดฝา ควันไม่มีละก็ถือว่า ใช้ได้ละ ผมก็กดเวลาเริ่มต้นแล้วกัน แล้วก็วอร์มกันครับ ตอนนี้เป็นช่วงวอร์ม ก็ ถ้าเกิดผมเอาชิดไปเนี่ย มันจะแคลกแรก 3-4 นาทีก็เริ่มแคลกแล้วแต่ผมเคยลองมันไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ห่างหน่อยจาก ที่เคยทำมานะครับผมจะอาศัยความร้อนที่มันโดนมือเนี่ยผม จะรู้สึกได้ว่าผมห่างขนาดไหนมันถึงจะ คั่วแล้วไม่ร้อนเกินไปบางทีก็พูดยากเหมือนกัน ตอนนี้แคกแรกเริ่มมาแล้วครับ เนื่องจากไฟแรงทีเดียวเลยแคกแรกนี่มาอยู่ที่นาทีที่6ครับ ไม่รู้ได้ยินเสียงแคกไหมครับให้ผมมาใกล้ไมค์เนี่ยแก๊กแก๊ก มาดูสีครับแคกแรกนะฮะสีอย่างนี้เป็นคั่วอ่อนครับ ฉะนั้น ผมต้องให้เข้าแคก2นิดนึง จะเข้าสู่คั่วกลางครับ ไฟค่อนข้างดีทีเดียว นี่เสียงแคกรัวแล้วนะครับ แคกรัวเงี้ยเข้าคั่วกลางนะฮะเนี่ยสังเกตที่ผมเอาไมค์เข้ามาจี้ใกล้ๆนะครับ เข้าคั่วกลางคือตอนนี้ก็คั่วกลางเรียบร้อยแล้ว ผมเพิ่มให้อีกนิดนึง โอเคนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับได้คั่วกลาง สำหรับเซตนี้นะครับผม จะคั่วฝากอาจารย์เปียก เนื่องจากว่าอาจารย์เปียกบอกว่า อาทิตย์หน้าจะมีแขกมาเยี่ยม แล้วอยากได้เป็นกาแฟที่ผมจัดเตรียมให้เนี่ยไปรับแขก ก็เลยอาสาทำให้ครับ วิธีการเช็คก็คือผมก็จะเอามือ แตะที่ลมตรงนี้ครับ ก็คือให้อากาศที่มันวิ่งผ่านเนี่ยเป็นอากาศปกติ โอเคครับลมเย็นละผมเอามือจับได้ละ ไม่ร้อนละ ปิดพัดลมก่อน ก็แป๊บเดียว เย็นละเดี๋ยวเรามาดูสีที่คั่วกันนะครับ ว่าสีเป็นอย่างไร พอดีเมื่อกี้ผม หงายถาดไว้ทำให้ เปลือกมันปลิวมาโดนถาด เป็นคั่วกลางนะครับ คั่วจากถ่าน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแพ็คใส่ถุงแล้วก็ส่งอาจารย์เปียกภายในต้นสัปดาห์ครับหวังว่าคงทันกับการต้อนรับแขกของอาจารย์เปียกก็ขอให้มีความสุข ในการดื่มกาแฟนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านอื่นก็อดใจรอสักนิดครับเดี๋ยวผมทำเครื่องคั่วเสร็จแล้วจะแจ้งกลับไปอีกทีครับ โอเคครับขอบคุณครับขอให้มีความสุขในการชมวิดีโอสวัสดีครับ